ไปเอา เออไปลงไป นั่นแหละ นั่นแหละอยู่อย่างนั้นเนี่ยอ่ะ อ่ะ เอาให้พอให้พอ โอ้ยมุดน้ำ <laughs> เออ Teddy ไว้ให้พี่เขาเรียกดิ ไปหาพี่เขาไป โอ้โห เอาไม้ทั้งด้ำโอ้ยเสียบกูซะเนาะ Teddy โอ้ยมึงจะเอาไม้ไปไหนเนี่ยอีเท็ด โอ้ ตาย นอนเฝ้าไม้เลยเว้ยไปนะ Teddy ไปนะไม่ไหวเว้ยเดี๋ยวงูกัดเว้ยกลัวเว้ย ไปดีกว่าเว้ย ไปถ่ายให้ป๊าป๊าดูเนี่ยให้ป๊าป๊าดูเด็กมันดื้อ ฮะเดี๋ยวป๊าป๊ามาเนี่ย ถ่ายให้ป๊าป๊าดูเลยเด็กมันดื้อเนี่ยมันจะเอาไม้เข้าบ้านอีกแล้วเนี่ย